แบงค์สั่งสมประสบการณ์มานานไหมก่อนมาวิ่ง ultra เนี่ย
ผมเริ่มที่ ultra พี่สั้นๆไม่วิ่ง
แบงค์วิ่ง ultra นี่ซ้อมโหดไหม
ไม่ค่อยซ้อมพี่ แต่ผมโหด เลือกเลยอยากได้อันไหนเดี๋ยวผมวิ่งให้พี่อันนี้รางวัลที่1ใช่ไหมพี่สลักชื่อผมไว้เลยนะ เดี๋ยวมาเอา
ปีที่แล้วผมดู TikTok บุรีรัมย์มาราธอนเนี่ยมีนักวิ่งขึ้นมาเพียบเลยนะผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อน
นักวิ่ง TikTok นี่มันเก่งๆมันใครบ้างนะ
ไม่ค่อยมีพวกนักวิ่งแบบที่แบบ
แบงค์ Mission to Run
แบงค์ทำอะไรวะยืนตากแดดมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ซ้อมแดด
แบงค์นี่ ultra จะจบกี่ชั่วโมง
พร้อม fun run นะพี่ มีคนถามว่าวิ่ง100 กิโลวาง plan ยังไงปกติ plan ผมก็ไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่าใส่สุดตั้งแต่กิโลที่1
แล้วหมดอ่ะ
สอน วิ่งเลยได้ป่ะพี่ เดี๋ยวจะได้จบตั้งแต่เขาปล่อยตัว พี่เมื่อกี้เขาประกาศว่าใครมีปัญหาสุขภาพไม่รีบไปไหมเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะ สุขภาพแข็งแรงเกินไป คนวิ่งเก่งก็ไม่พูดมากนะพี่นะ โห easy ว่ะนึกว่าวิ่งอยู่ขั้วโลกเหนือจริงโหชิวว่ะ โห บ๊ายบายครับน้ำขอบคุณมากครับ ตอนนี้ผมอยู่ในกลุ่มผู้นำครับ ถ้าเกิดไม่นับคนข้างหน้าผมนะ นี่ถ้าไม่ติดว่าเอาน้ำราดหัวนะเหงื่อยังไม่มีเลย ง่ายจังวะ
แบงค์กลับมาเร็วจังว่า100 โล
หลง